EP แรกที่รู้ข้อมูลเบื้องต้นไปนะคะมา EP 2 นี้รู้ข้อมูลเจาะลึกชัดเจนเพิ่มเติมกันกับประกันสุขภาพรูปแบบใหม่คุ้มครองได้มากกว่าจะรักษาที่ไหนก็หายห่วงได้เลยค่ะ กับแบบประกันสุขภาพ บีแอลเอ Happy Health ค่ะ แบบประกันมีให้เลือกทั้งหมด 3 แผนนะคะ แผนที่ 1 ค่ารักษาพยาบาลโรคทั่วไปวงเงินที่ 500,000 บาท และในกรณีโรคร้ายแรง 11 โรคเพิ่มวงเงินเป็น 550,000 บาทค่ะ แผน 2 ค่ารักษาพยาบาลโรคทั่วไปวงเงิน 1 ล้านบาท กรณีโรคร้ายแรง 11 โรคเพิ่มวงเงินเป็น 1,100,000 บาท และแผนสุดท้ายนะคะ แผนที่ 3 ค่ารักษาพยาบาลโรคทั่วไปวงเงิน 5 ล้านบาท กรณีโรคร้ายแรง 11 โรค เพิ่มวงเงินเป็น 5,500,000 บาทค่ะ โดยรายละเอียดความคุ้มครองจะแบ่งเป็นผลประโยชน์ผู้ป่วยใน และไม่ต้องเข้ารักษาเป็นผู้ป่วยในค่ะ โดยผลประโยชน์ผู้ป่วยในนะคะ หมวดที่ 1 ค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการในโรงพยาบาล ห้องผู้ป่วยปกติสูงสุด 180 วันจ่ายตามจริงนะคะ ที่ห้องเดี่ยวมาตรฐาน หมวดที่ 2 นะคะ ค่าบริการทางการแพทย์ตรวจวินิจฉัย ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดรักษาและค่าพยาบาล ค่ายา อาหารหลอดเลือดและเวชภัณฑ์ ทั้งหมดนี้จ่ายตามจริงไม่เกินวงเงินที่เลือกไว้นะคะ และในส่วนของค่ายาและเวชภัณฑ์หนึ่งนะคะ เช่นสายยาง เข็มฉีดยาสำหรับกลับบ้าน 7 วันนะคะ ตามวงเงินที่กำหนดนะคะ โดยแผนที่ 1 วงเงิน 5,000 บาท และแผนที่ 2 และ 3 เป็นวงเงิน 20,000 บาทต่อครั้งค่ะ หมวดที่ 3 ค่าประกอบวิชาชีพแพทย์ต่อวันสูงสุด 180 วันจ่ายตามจริงไม่เกินวงเงินที่เลือกไว้นะคะ หมวดที่ 4 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดและหัตถการครั้งใดครั้งหนึ่ง โดยประกอบไปด้วยค่าห้องผ่าตัด ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์ ค่าอุปกรณ์ต่างๆ ค่าแพทย์ผ่าตัด ค่าแพทย์วิสัญญี ค่าผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะจำกัด 1 ครั้งนะคะ โดยทั้งหมดจ่ายตามจริงไม่เกินวงเงินที่เลือกไว้ค่ะ และในหมวดที่ 5 นะคะ การผ่าตัดใหญ่โดยไม่ต้องพักรักษาตัว
Day Surgery
จ่ายตามจริงโดยไม่เกินวงเงินที่เลือกไว้ค่ะสำหรับผลประโยชน์แบบไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวแบบผู้ป่วยในนะคะ หมวดที่ 6 ค่าตรวจวินิจฉัยและรักษาพยาบาล หลังจากการเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยในหรือ follow up นะคะ ภายใน 30 วัน วงเงินตามแผนกำหนดนะคะ ได้แก่แผน 1 วงเงิน 1,000 บาท ส่วนแผน 2 และ 3 วงเงิน 2,000 บาทค่ะ หมวดที่ 9 นะคะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดโรคไต การล้างไตผ่านทางเส้นเลือด หมวดที่ 10 ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อบำบัดโรคมะเร็ง โดยรังสีรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์ โดยเคมีบำบัด และโดยวิธีการ targeted therapy นะคะ ทั้งหมดนี้เหมาจ่ายตามวงเงินกำหนดนะคะ โดยแผน 1 กำหนดที่ 50,000 บาท และแผน 2 และ 3 กำหนดที่ 100,000 บาทค่ะ
หมวดที่ 12 ค่าบริการรถพยาบาลฉุกเฉินจ่ายตามจริงค่ะ และหมวดที่ 13 ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็กจ่ายตามจริงเช่นกันค่ะ
โดยในแต่ละแผนนะคะ สามารถเลือกชำระแบบความรับผิดส่วนแรกได้ เพื่อเป็นการประหยัดเบี้ยไปด้วยนะคะสำหรับคนที่มีประกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากได้ความคุ้มครองเพิ่มเติมค่ะ โดยความรับผิดส่วนแรกนะคะ จะมีตั้งแต่ 30,000 บาท 50,000 บาท และ 100,000 บาทค่ะ ในกรณีที่ลูกค้ามีสวัสดิการหรือมีประกันเล่มอื่น ๆด้วยนะคะ แล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์การเบิกผลประโยชน์ค่าห้องในประกันเล่มนี้ แบบประกันนี้ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นชดเชยรายวันได้ค่ะ โดยแผนที่ 1 นะคะชดเชยรายวัน 1,000 บาท ส่วนแผนที่ 2 และ 3 ชดเชยรายวัน 2,000 บาทค่ะ โดยในแต่ละแผนความคุ้มครองนะคะ จะมีพิเศษเพิ่มวงเงินการรักษาในกรณีที่โรคร้ายแรง ซึ่งประกอบไปด้วย 11 โรคร้ายแรงด้วยกันนะคะ โดยแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ 3 โรคด้วยกันค่ะ ได้แก่โรคมะเร็ง โรคหัวใจ
และโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ซึ่งความคุ้มครองในกลุ่มโรคร้ายแรงนี้นะคะ จะมีระยะเวลารอคอย 90 วันค่ะ และรายละเอียดที่กล่าวไปนะคะ ก็จะสรุปจุดเด่นที่ทำไมต้องเลือกแบบประกันสุขภาพ บีแอลเอ Happy Health ค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือค่าห้องไม่จำกัดค่ะ หมายถึงบริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ค่าห้องตามจริงที่ห้องเดี่ยวมาตรฐานนะคะ โดยสามารถใช้ได้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเข้าโรงพยาบาลเล็กหรือว่าโรงพยาบาลใหญ่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าห้องเลยค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในหรือว่า IPD แบบเหมาจ่ายตามจริงค่ะ โดยตามวงเงินที่ลูกค้าได้เลือกไว้นะคะ ข้อที่3นะคะเป็นแบบประกันเหมาจ่ายแบบต่อครั้งการรักษานะคะ ไม่ใช่แบบต่อปีค่ะ ซึ่งก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีด้วยเช่นกันค่ะ และข้อที่4นะคะแบบประกันเพิ่มวงเงินรักษาพิเศษให้เลยค่ะสำหรับโรคร้ายแรงค่ะ นั่นหมายความว่าซื้อแบบประกันนี้ไปสามารถอุ่นใจได้ทั้งโรคธรรมดาและโรคร้ายแรงได้ในเล่มเดียวเลยค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรหรือว่า LINE ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ